ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ สวนไม้เอกนะครับ เรามาอัปเดต ต้น โคโลคาเซียนะครับในสวน นะครับ ของเราว่าเรามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ เริ่มเลยก็จะมี ที่ผม ปลูก เริ่มปลูกเลยครับ ก็จะมีตัว Black Magic นะครับ นี่ฮะตัว Black Magic เป็นโคโลคาเซีย Black Magic นะครับ นี่ครับ หลอดเริ่มมาแล้ว หลอดนี้จะเป็นหลอดที่สองนะครับ นะครับ แต่ไหลยังไม่มีนะครับ ไหลยังไม่ออก ครับ แล้วก็มันจะมีเลมอนลาม นะครับ เลมอนลามเห็นไหมฮะ ครับตอนนี้กำลัง หลอดกำลังจะกลาง ใบกำลังจะกลางนะครับ เลมอนลามอันนี้ผมจะเลี้ยงเป็นไซส์ตั้งแม่นะครับเนี่ยลาย ลายสวยๆเลยครับเลมอนลาม มีทั้งหมดสามใบนะครับ แล้วก็อีก อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นตัว Black Magic Glide เนี่ย Black Magic Glide นี่ครับ นะครับ Black Magic Glide นะครับใบกำลังเริ่มกลางแล้วครับ แล้วก็จะมีไหล นะฮะ ไหลออกมาแล้วหนึ่งไหล นะครับแล้วก็ไหลที่สอง ครับกำลังแทงออกมานะครับเพิ่งเปลี่ยนดินไปนะครับ ส่วน สูตรดินนะครับก็จะเป็นคลิปหน้านะครับที่ผมจะเอาลง Black Magic Glide กับ Black Magic ธรรมดาข้อแตกต่างกันก็อยู่ที่นี่ฮะง่ายๆครับ ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับก็คือตัวก้านนะครับ Black Magic Glide ก้านเขาจะลายนะครับเนี่ย ออก ออกลายออกขาวแดงครับ ขาวแดงอมม่วงประมาณนี้ครับ Black Magic Glide แล้วก็ด้านด้านหน้าก็จะมีตัว มีสีมีเขียว นะครับปะปนอยู่ ส่วน Black Magic ธรรมดาครับก็ใบเขาก็จะไม่มีลายนะครับ ส่วนใหญ่ก็โดนแดดแล้ว ใบก็จะเป็นสีดำเลย นี่ครับ ก้านเขาก็ก็จะไม่ลายครับ ครับ อันนี้ผมเลี้ยงแบบหล่อน้ำนะครับ แต่ยังไม่ยังไม่เห็นว่ามีหน่อมีไหลออกมานะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบอนกระดาษก้านดำครับ ก้านดำเนี่ยก้านดำก็ใบนี้เริ่มกลางเลยครับ ใบนี้เริ่มกลางแล้วส่วนอันนี้ได้มาใหม่ครับ จะเป็นเบบีเบบีเลยตระกูลแบล็คทั้งหลายนะครับนี่ฮะตระกูลแบล็คก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นแบล็คริปเปอร์ครับแบล็คริปเปอร์นะครับแบล็คริปเปอร์ผมเพิ่งตัดใบไปครับก็จะมีตัวนี้ก็จะมีแบล็ครันเนอร์แบล็ครันเนอร์แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบล็คโคลอนนะครับ ตัดใบไปอาจจะช้ำน้ำนิดนึงก็เลยตัดใบทิ้งนะครับครับ ส่วนในบ่อนี้นะครับก็จะเป็นอโลฮาครับอโลฮาทั้งหมดเลยครับ เบบีครับอโลฮาก็เลี้ยงหล่อน้ำไปอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้เข้าขึ้นหลอดแล้วก็หลอดใหม่ขึ้นมา ผมก็จะเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินให้นะครับ นี้ปิดไว้อย่างนี้ครับ ง่ายๆครับไว้อย่างนี้ครับ ส่วนทางด้านนี้ เราก็จะมีพวกตัวนี้จะเป็นไข่บอนกระดาษนะครับ ไข่บอนกระดาษด่างขาวนะครับ แต่ก็รอลุ้นนะผมสายลุ้นนะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วน่าจะด่างนะครับเนี่ยนะเห็นด่างไหมฮะเนี่ยใบนี้ด่าง ด่างนิดหน่อยนะครับ เนี่ยเห็นด่างแล้ว น่าจะด่างอยู่ กล้องไม่โฟกัสครับบอนกระดาษเดี๋ยวนะครับนี่ฮะเห็นด่างไหมครับ ด่างนิดหน่อย ก็รอลุ้นกันครับ บอนกระดาษด่างก็จะมีทั้งหมดสอง สี่ หก มีทั้งหมดเจ็ดต้นนะครับ ส่วนต้นนี้เขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยเป็นตัวแม่เขานี่เป็นบอนกระดาษด่างขาวนะครับ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเราเราก็รอดูใบที่สองใบที่สามครับว่าเขาจะด่างไหมนะครับ แล้วก็จะมีไข่ที่ผมทำการอบไว้อยู่นะครับ อบไว้อยู่ประมาณ สี่ห้าต้นครับ ไฮไลท์ก็มาดูไฮไลท์กันครับ ก็จะมีตัว เนี่ย ที่ผมหล่อน้ำไว้ก็จะเป็นของอ่าโคโลคาเซียนะครับผมฟาโลแมสนะครับ หรือว่าหน้ากากฟาโลนั่นเองนะครับ อันนี้ จะเป็นข้อไหลทั้งหมดครับ เป็นข้อไหลที่ชำไว้แล้วก็แตก เรียบร้อยแล้ว ผมเอามาทำการหล่อน้ำไว้ นะครับ ทั้งหมดก็จะมี เจ็ดแปดสายพันธุ์นะครับ ที่เราเลี้ยงไว้ นะครับ แต่อันนี้คือจะเลี้ยงเป็นไซส์ตั้งแม่ทั้งหมดนะครับ ก็ทดลองเลี้ยงไว้ดู นะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นสายลุ้นครับ เขาบอกว่าจะแม่พ่อแม่เขาจะเป็นหูช้างด่างเหลืองนะครับ นะครับ แต่ก็ รอลุ้นเอาครับ เพราะว่าอันนี้เขา แทงหลอดขึ้นมาแล้วหลอดหนึ่งกำลังจะแทงนะครับ หลอดกำลัง เพิ่งเปลี่ยนกระถางไป นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตาม สวนไม้เอกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆ นะครับให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดต นะครับ คลิป เรื่อยๆนะครับ ทุกอาทิตย์ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่า ทางไม้เราที่เรา นำมาปลูกนั้นก็ จะการเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนเท่าที่ดูแล้วมัน ก็ปลูกง่ายนะครับโคโลคาเซีย แต่ก็สวย ครับ ยังทันครับ ตอนนี้ก็ยังทันอยู่ราคา ก็ยังใช้ได้ใช้ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ